คนซุมื้อนี้เฮ็ดคอนเทนต์ให้มันพิสดาร บ่คือหมู่ เพื่อให้คนได้สนใจกัน เลยบ่ทันได้คิดว่าสิ่งที่ทำอยู่น่ะ มันอันตรายต่อสุขภาพของตนเองหรือไม่ หวังอย่างเดียวคือได้เงินเยอะๆ ได้เงินหลายๆ พวกเขาสิรู้บ่น้อว่าสัตว์ต่างๆ ที่เขากินดิบ มันมีพยาธิหลายๆ สัตว์ทะเล สัตว์น้ำ ปู กุ้ง หอย มันมีพยาธิและก็มีปรสิตหลายๆ อาศัยอยู่ พอกินเข้าไปมันก็จะไปอยู่ในท้องของเฮา แล้วมันก็จะไปกินตับกินไตเฮา พอร่างกายของคนเฮามีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน เฮาก็สิอายุสั้น